สาเกตนครกล่าวย้อนไปถึงอดีต เหมือนพรหมลิขิต ขีดทางสรรสร้างเรื่อยมา บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา มวลหมู่ประชาสามัคคีและมีน้ำใจ สร้างคูเมืองโอบรอบไว้กันภัยรุกราน ทั้ง11บานประตูสร้างคู่เมืองไว้ บึงใหญ่กลางเมืองเรื่องลือคือบึงพระลานชัยดอกบัวชูช่อสวัย ในสาเกตนคร ต่อมาไม่นานบ้านเมืองมีเรื่องเครื่องคุณ หัวเมืองต่างวุ่น มีเรื่องคุณเดือดร้อน กลายเป็นเมืองร้างสุดอ้างว้างอาวรณ์
พ่นยา
โอสาเกต
ฆ่ายุง นะยาอะไรพวกนี้แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนจากนี้อันนี้เดี๋ยวท่านนายแพทย์ท่าน นายสัตวแพทย์ท่านปศุสัตว์จังหวัดท่านคงจะพูดต่อไปนะครับ
ครับก็วันนี้เป็นการเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้เลี้ยงโคกระบือนะครับ ซึ่งโรค lumpy skin นี้เกิดขึ้นกับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดทั่วทั้งจังหวัดเป็นการโรคระบาดนะครับ ซึ่งอบจ.เองได้รับข้อมูลจากท่านสจ.แต่ละเขต แล้วก็ผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกเทศบาลนายกอบต.นะครับก็ประสานงานขอให้อบจ.ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ที่ประสบปัญหาเรื่องโรคระบาด lumpy skin นะครับซึ่งอบจ.ก็ได้จัดงบประมาณฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยซื้อยาเป็นการพ่นเป็นการป้องกันควบคุมโรคแมลงนะครับเป็นยาฆ่าแมลงดูดเลือด บัวควายนะครับบัวควายกระบือนะครับซึ่งเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ ก็คิดว่าคงพอ เมื่อสักครู่นะครับได้คุยกับท่านปศุสัตว์จังหวัดร้อยเอ็ดท่านว่าถ้าเกิดไม่พอ จะมาขออบจ.อีกเราก็ยินดีนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการแบ่งเบาภาระของพี่น้องนะครับนอกจากนั้นนะครับผมได้หารือกับผู้ว่าสักครู่นี้แล้วพรุ่งนี้จะเข้าที่ประชุมนะครับอบจ.สามารถที่จะจัดสรรงบประมาณช่วยเหลือพี่น้องเยียวยาได้หรือไม่ พี่น้องที่วัวตายนะครับ ที่ตายไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเรายินดีที่จะหาเงินสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้อง ทั้งวัวที่สมบูรณ์แล้วและวัวที่วัวอ่อนนะครับที่ตกลูกใหม่นะครับเราก็ยินดีนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ขอนำหารือที่ประชุมของจังหวัดนะครับว่าเนื่องจากมันเป็นทั้งจังหวัดนะครับแล้วอบจ.ปีที่ผ่านมางบประมาณปีนี้64นะครับเราใช้ไปไม่เหลืออะไรแล้วครับเพราะว่าต้องจัดส่วนหนึ่งไปจากการเลือกตั้ง เงินที่ช่วยตอนนี้ผมได้เงินมาจากไม่ซื้อรถประจำตำแหน่ง3 ล้านบาทนะครับเราก็มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน วันนี้ซื้อยาพ่นให้กับ พี่น้องที่ประสบปัญหาโรคลัมปีสกินนะครับ 500,000 บาทนะ แล้วอีกส่วนหนึ่งเราจะไปให้ช่วยเหลือพี่น้องผู้ที่วัวตายนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คิดว่าคงพอ และนอกจากนั้นนะครับวันนี้เราจะมอบเงินให้กับพี่น้องที่ประสบวาตภัย อัคคีภัยนะครับอัคคีภัย ซึ่ง ทางอบจ.นะครับได้ช่วยไปนี้8 รายนะครับก็ถือเป็นหน้าที่ของพวกเรา
ว่า
โรคนี้จะถึงความตายไม่ถึง 10% นะครับ แล้วตอนนี้ยาเรามาให้แล้วคิดว่าคงแก้ปัญหาทัน ครับ
จำนวนประชากรโคกระบือนี่มีมากน้อยขนาดไหนครับในจังหวัดร้อยเอ็ดของเรา
โคที่แจ้งข้อมูลมานะครับผู้เลี้ยง 61,000 กว่ารายนะครับส่วนวัวจริงๆนะครับ 282,308 รายนะครับ8 ตัวนะครับ
อันนี้คิดว่าจะช่วยเหลือพี่น้อง ผู้เลี้ยงโคกระบือได้อย่างแน่นอนใช่ไหมครับ
แน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะครับอบจ.ยินดีนะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับไม่ใช่เฉพาะโรคระบาดวัวนะครับโควิดเราก็ช่วยไปแล้วนะครับเราจะช่วยต่ออีกอบจ.ได้มาส่วนมากได้มาจากท่านสจ.แต่ละเขตนะครับฝากท่านปศุสัตว์จังหวัดแจ้งปศุสัตว์อำเภอประสานงานสจ.แต่ละเขตด้วยซึ่งท่านมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ และจากข้อมูลที่บริษัทให้มานะครับ101มีเจ้าของ ผู้เลี้ยงโคเนื้อนะครับ 61,485 ราย มีโคเนื้อจำนวน 282,308 ตัวนะครับที่ให้ท่านให้ผมมานะครับก็ฝากท่านได้กระจายให้ทั่วเลยนะครับ และหลังจากมอบยาให้ท่านปศุสัตว์ท่านว่าเป็นประธานแล้วครับขอเรียนท่านผู้ว่าต่อว่าเนื่องจากวันนี้นะครับทางอบจ.ได้อนุมัติเงินช่วยเหลือพี่น้องที่ ประสบวาต ภัยพิบัติไฟไหม้บ้านนะครับซึ่งวันนี้มารอรับเงินเช็คเงินสดจากอบจ.ขอให้ท่านผู้ว่าได้เป็นประธานมอบต่อนะครับครับขอบคุณครับ